สวัสดีครับทุกคน ถ้าใครกำลังอยากเข้าวัดทำบุญ เสริมสิริมงคลให้ชีวิต EP นี้แอดมินจะพาทุกคนไปทำบุญเสริมความปังที่จังหวัดราชบุรีกันนะครับ พาไปถึง 7 วัด บรรยากาศแต่ละที่จะเป็นยังไงตามแอดมินมาเลยครับ เริ่มกันที่วัดมหาธาตุวรวิหาร ที่วัดนี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สำคัญ อย่างพระมงคลบุรี พระพุทธรูปปูนปั้นปางมารวิชัย สไตล์อยุธยาตอนต้น ซึ่งอยู่ในวิหารหลวง และที่ด้านหลังก็มีพระศรีนักประทับหันหลังชนกันแบบเก๋ๆ ตามคติชาวกรุงเก่าที่ว่าเป็นสัญลักษณ์ของการปกปักรักษาทั้งหน้าและหลังแต่ว่าต้องมองดีๆนะครับ ถ้ามองไม่ดีนี่มีพลาดได้เลย ถัดมาอีกหน่อยก็จะเจอพระปรางทรงของที่สร้างตามคติจักรวาลของเขมร ด้านบนเป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ ถัดลงมาภายในยังมีพระชัยพุทธมหานาคและหลวงพ่อทวารวดีประดิษฐานอยู่หลังลูกกรงด้วย และที่วัดนี้ก็ไม่ได้มีแค่โบราณสถานวัตถุอย่างเดียวนะครับ ยังมีน้องหมาน่ารักน่ารักคอยออกมาเล่นและต้อนรับด้วย ต่อจากวัดมหาธาตุก็เป็นวัดช่องลมพระอารามหลวง วัดนี้เป็นวัดที่สายบุญต้องมาสักครั้งในชีวิต เพราะเป็นที่ประดิษฐานของหลวงพ่อแก่นจันทร์ พระพุทธรูปที่มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร โดยทั่วไปแล้วนะครับ พระปางอุ้มบาตรจะใช้พระหัตถ์ทั้งสองในการประคองบาตร แต่หลวงพ่อแก่นจันทร์พระหัตถ์ทั้งสองเหมือนจับม้วนผ้าที่ยื่นออกมาจากบาตรนะครับ ดูแล้วก็แปลกตาดีทีเดียว บรรยากาศโดยรอบของวัดนี้ก็เงียบสงบเหมือนกับวัดมหาธาตุที่ผ่านมา เพราะว่าตอนนั้นยังเช้ามาก และวัดนี้เองนะครับ น้องแมวเต็มไปหมดเลยครับ ใครที่เป็นทาสแมวเนี่ยต้องถูกใจวัดนี้แน่ๆเลยแอดมินรับรอง สถานีต่อไปวัดหนองหอย แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ แอดมินขอแวะอุทยานหินเขางูสักแป๊บนึงก่อน ขอสูดอากาศบริสุทธิ์ให้เต็มปอดแต่ว่าลืมไปว่าช่วงนี้ PM 2.5 กำลังมาแรง แต่จุดตรงสะพานข้ามบึงน้ำกลางหุบเขาบรรยากาศดีมากเลยครับ วิวสวยอากาศเย็น แต่อย่าเผลอสูดหายใจลึกเกินไปนะครับ ไม่งั้นแทนที่จะได้ feel ธรรมชาติ อาจจะได้ฝุ่นเข้าไปเต็มปอดแทน ณ วัดหนองหอย บรรยากาศที่นี่ก็จะมีกลิ่นอายแบบจีนๆหน่อยนะครับ เพราะเป็นที่ประดิษฐานพระโพธิสัตว์กวนอิม ซึ่งหล่อด้วยโลหะทองเหลือง อยู่ในห้องกระจกแบบงดงามสุดๆ ใครที่อยากขอพรเรื่องสุขภาพ การงานหรือชีวิตราบรื่น แนะนำมากราบไหว้ที่นี่ได้เลยนะครับ สายบุญห้ามพลาด มีจุดให้สักการะเยอะมาก สามารถซื้อดอกไม้ธูปเทียน และปักตามจุดต่างๆได้เลย เสริมสิริมงคลแบบจัดเต็ม แต่เดี๋ยวก่อนระหว่างทางที่ขึ้นวัดบอกเลยว่าไม่ใช่แค่แอดมินที่มาทำบุญ แต่น้องลิงมาด้วยครับ ใครที่ถือของกินระวังให้ดีนะ ไม่งั้นอาจจะโดนแก๊งเจ้าถิ่นฉกไปแบบไม่รู้ตัวเลย อีกหนึ่งไฮไลท์ที่พลาดไม่ได้ คือองค์หลวงพ่อใหญ่ หรือพระพุทธรัตนโกสินทร์มหามุนี บอกเลยว่าพระองค์นี้ใหญ่สมชื่อจริงๆ มองลงมาเห็นธรรมชาติสุดลูกหูลูกตา อากาศก็ดีดีครับ แต่อย่างไร PM ก็ยังชนะเลิศอยู่ จากวัดหนองหอยก็มาเป็นวัดถ้ำน้ำ บอกเลยว่าใครสาย unseen ต้อง love ที่นี่ เพราะวัดแห่งนี้มีถ้ำธรรมชาติที่ด้านในนั้นเป็นแอ่งน้ำขังอยู่ feel เหมือนแบบเมืองบาดาลยังไงอย่างนั้นเลยครับ บรรยากาศข้างในเย็นสบายแถมยังมีจุดให้สักการะเยอะมาก ใครอยากไหว้พระขอพรเสริมสิริมงคลแนะนำให้มาที่นี่ แต่ที่ peak สุดๆก็คือ วัดแห่งนี้เป็นที่ประดิษฐานสรีระสังขารที่ไม่เน่าเปื่อยของพระครูใบฎีกาเงินขันติโก หรือหลวงพ่อเงินเกจิดังแห่งราชบุรี และแน่นอนครับเจ้าถิ่นของที่นี่ก็มาเหมือนกัน ยังไงก็ระวังสัมภาระกันด้วยนะครับทำบุญกันเสร็จแล้วก็ไปกันต่อที่วัดป่าพุทธาราม หรือถ้ำสติ บรรยากาศเงียบสงบสุดๆ ไฮไลท์ของที่นี่คือพระพุทธมหาคันธาราราช หรือพระนั่งเมืองแก้ว พระพุทธรูปหินแกะสลักขนาดใหญ่ สวยงามและศักดิ์สิทธิ์มากๆ พระพุทธรูปปางสีหไสยาสน์หรือพระนอนประดิษฐานอยู่ในถ้ำไหนๆก็บอกบุญกับทุกท่านตรงนี้เลยแล้วกันนะครับว่าทางวัดกำลังก่อสร้างพระอุโบสถ ซึ่งพระเณรและแม่ชีช่วยกันจัดการทุกอย่างเอง ใครที่อยากร่วมบุญถวายค่าน้ำถวายค่าอาหาร หรือสมทบทุนสร้างพระอุโบสถ ก็สามารถร่วมทำบุญได้ตามกำลังศรัทธานะครับ อิ่มบุญแล้วก็ไปกันต่อเลยครับกับวัดขนอน แต่ก่อนจะไปถึงวัดก็ได้เกิดเหตุที่ GPS ดันเล่นงานแอดมินซะงั้น แต่ความจริงแล้วที่ไหนได้ พี่สาวของแอดมิน search ผิดครับ จากวัดขนอนกลายเป็นวัดนอนแหม่จะหลอนหรือฮาดีเนี่ย เกือบได้โทรหาพี่แจ็คแล้วอีกนิดเดียว
สวัสดีพี่แจ็คแล้วก็ทีมงานด้วยนะครับแล้วก็ชาว The Ghoster ทั้งหมดนะครับ
สวัสดีครับ ครับ
ที่วัดขนอนเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธศิลาศากยมุนี ซึ่งภายในพระอุโบสถช่วงที่แอดมินไปนะครับกำลังอยู่ในระหว่างการบูรณะภาพจิตรกรรมฝาผนังอยู่ ใครอยากร่วมบุญก็สามารถร่วมสมทบทุนกับทางวัดได้เลยนะครับ ถัดจากพระอุโบสถก็ไม่พลาดที่จะมาชมพิพิธภัณฑ์หนังใหญ่วัดขนอน ที่นี่คือแหล่งอนุรักษ์หนังใหญ่ ซึ่งเป็นศิลปะการแสดงโบราณที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน โดยยังคงตัวหนังใหญ่ที่สมบูรณ์ทั้งหมด 313 ตัวด้วยกัน งานแกะสลักละเอียดมากสวยจนต้องร้องว้าวเลยทีเดียว ศูนย์วัฒนธรรมเฉลิมราชจัดแสดงพระราชกรณียกิจต่างๆ และพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระบรมวงศานุวงศ์ที่มีต่อเมืองราชบุรี และเล่าเรื่องราวท้องถิ่นผ่านข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ และแอดมินเองก็ได้มีโอกาสกราบสักการะพระครูศรัทธาสุนทรหรือหลวงปู่กล่อมผู้ริเริ่มสร้างหนังใหญ่ขึ้นเมื่อกว่า100 ปีที่แล้วด้วย บอกเลยว่าถ้าใครมาเที่ยวราชบุรีห้ามพลาด เพราะที่นี่คือแหล่งวัฒนธรรมที่สำคัญของไทยเลยทีเดียว เสร็จจากวัดขนอนแล้วก็ไปกันต่อที่วัดพระศรีอาน ซึ่งมีจุดไฮไลท์ที่ต้องมาเห็นด้วยตาตนเองนะครับ อย่างอุโบสถทองคำ100 ล้าน ที่สร้างขึ้นอย่างงดงาม โดยไม่มีการตอกเสาเข็มเลยนะครับ ภายในเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปหยกขาว ปางมารวิชัยศิลปะพม่า ซึ่งสร้างขึ้นจากหยกทั้งองค์เลย แล้วก็ได้อัญเชิญมาจากประเทศเมียนมา บอกเลยว่างดงามสุดๆครับ และนี่ก็เป็นบรรยากาศบางส่วนที่แอดมินเก็บมาฝาก อาจจะไม่ครบถ้วน แต่ก็หวังว่าทุกท่านจะได้รับความอิ่มเอมใจไปด้วยกันนะครับ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ร่วมเดินทางไปกับแอดมินในครั้งนี้ ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขกายสบายใจ สมหวังในสิ่งที่ตั้งใจไว้นะครับ สาธุ ฝากทุกท่านที่ผ่านมาเห็น ไลค์ เม้นแชร์ support ช่องกับคลิปเป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะครับ ขอบคุณครับ